ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพึ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand TH เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ รุ่นเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินละเริงจำใสมารีบมารีบมาเร็วไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน อรุณเบิกฟ้านกกา โบย คิดสุริกุสซิลิกัส คิดสุริกุสซิลิกัสอะลาแกตอะลาโบลาโมลาแมโมแมมารีอะรุนไปเลยเบนกรูกินตู เอ้า สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel ก็อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเพชรหรือเติมสิ่งต่างๆด้วย ShopeePay นะครับผมคราวก่อนผมได้สอนเติมใน Wallet ไปแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโดยการเติมโดยใช้ ShopeePay นะครับผมนะ ก็ ตอนนี้ผมได้ล็อกอินแล้วใช่ไหมล่ะนะ ก็มันมีไอ้ข้อเสนอนะครับที่เขาขายเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์หมุนนะครับ Teller of Fortune นะผมจะกดไปเลยอะไร 29 บาท นะครับผมนะอะไร 29 บาท กดไปปุ๊บใช่ไหมผมจะเปลี่ยนบัญชีก่อนนะเพราะอันนี้เป็น wallet นะผมมีหลายบัญชีนั่นเองเนาะ เงินนะผมจ่ายได้หลายทาง นะครับผมตอนนี้นะครับ 29 บาทนะครับผมนะก็ผม ก็จะกดไปนะครับผมนะนะผมก็จะกดไปเลยสำหรับ 29 บาทซื้อครั้งเดียว นะ ShopeePay ผมเติมไว้ 70 บาทไง นะ ก็จ่ายทาง ShopeePay นะครับก็สามารถซื้อได้เนาะสำหรับใครที่มีเงินใน ShopeePay นะครับเห็นไหมการซื้อของคุณเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับผมนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ยากหรอกเนาะก็สำหรับการล็อกอิน ShopeePay ถ้าคุณมี ShopeePay อยู่แล้วคุณก็จะสามารถ ที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวผมไปสอนวิธีทำต่อใน Play Store เลยนะครับผม นะครับผมอย่างแรกเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับผมก็กดไปตรง3ขีดนะครับผมนะ เนาะต่อมาก็กดไปวิธีการชำระเงินนะครับผมนะมันจะขึ้นให้เนาะก็ตามวงกลมนั่นแหละ ต่อมาก็กดไปที่เพิ่ม ShopeePay นะครับผมเขาจะมีขึ้นให้อยู่แล้วนะครับผมถ้ากดเข้าไป ต่อมาก็กดนะครับฉันยอมรับนะครับผมแล้วก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเหมือนต้นคลิปที่กล่าวไป นะครับผมก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ